ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่ 2 สีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คุณขอมาเราจัดให้ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ปาฏิหาริย์มีจริงหรือไม่จริงอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาคุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่ The Magician ใบแรกมาปาฏิหาริย์แน่นอนคุณกองที่ 1 ปาฏิหาริย์มีจริงขอให้เชื่อ The Devil ปีศาจมาทำไมไม่ต้องกลัว มาดีเขามาดี The Star Devil กับ The Star เตรียมตัวมีชื่อเสียงนะ เดี๋ยวมาขยายความให้ 5ไม้เท้า Five of Wands โอ้โห โด่งดังแน่นอนทรงนี้มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนา 9ไม้เท้า Nine of Wands ภาระหนักแต่คุ้ม ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles 2เหรียญ Two of Pentacles และปิดท้ายด้วย3ถ้วย Three of Cups ยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 ใบแรกมาก็ดีเลย ปาฏิหาริย์ใดที่กำลังจะเกิดขึ้น Magician ไพ่มายากลไพ่ครูบาอาจารย์ไพ่หมอดู ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่ๆ ปาฏิหาริย์มีจริงไหม1อยู่ที่ว่าคุณเชื่อหรือไม่เชื่อ 2อยู่ที่ว่าคุณเคยเจอกับตัวเองหรือไม่เคย คนที่เคยเจอจะเชื่อด้วยอย่างเต็มใจเลยว่าปาฏิหาริย์มีจริงแน่นอน ส่วนคนที่ยังไม่เคยเจอก็อาจจะยังไม่เชื่อหรือลังเลสงสัย ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้คุณเชื่อเถอะว่าปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดกับคุณในแง่ของการเจริญเติบโตก้าวหน้าอะไรก็แล้วแต่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคสมัยนี้โดดเด่นมากในเรื่องของชื่อเสียงเงินทองเสน่ห์เมตตามหานิยมไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ ถามว่าชื่อเสียงจำเป็นแค่ไหนกับตัวเรากับสถานการณ์ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าจำเป็นมาก ยุคสมัยเปลี่ยนไปแทบทุกคนมีสื่อในมือ การมีชื่อเสียงย่อมได้เปรียบในการทำมาหากินนะ โดยสุจริตนะย้ำว่าโดยสุจริตอย่าเอาชื่อเสียงไปหลอกใคร มีชื่อเสียงทำให้การทำมาหากินโดยสุจริตลื่นขึ้นคล่องขึ้น ใครๆก็รู้จักทำให้เราอาจจะเป็นที่นิยมได้ง่าย หรือแม้แต่โดยเนื้องานเองต้องโด่งดัง ต้องขายหน้าตารูปร่างหน้าตาขายความสามารถทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักเราเยอะๆ เพื่อต่อยอดอาชีพแบบนี้ได้เช่นกัน สมัยนี้อย่างที่เราก็เห็นกันอยู่แล้วไลฟ์ขายของโอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ถ้าทำถูกจุด ถ้าพูดถูกจุด ถ้าเลือกสินค้าได้ถูก เรียกว่าถูกต้องอะนะ ถูกต้องเหมาะสมแล้วก็ถ้าคุณมีบุคลิกภาพเฉพาะตัวหรือว่ามีสไตล์มีความเรียกว่าโอ้ character ที่ดึงดูดอะไรแบบนี้ คุณยิ่งมีชื่อเสียงได้ง่าย การมีชื่อเสียงก่อให้เกิดประโยชน์แน่นอน ถึงแม้จะเป็นดาบสองคมนำความยุ่งยากมาให้ได้ แต่เอาเหอะให้มีชื่อเสียงไว้ก่อนเป็นประโยชน์ ใช้ในทางที่ถูกต้องจะเกิดประโยชน์มาก แล้วดวงคุณปาฏิหาริย์ครั้งนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงอย่างเดียวมันจะนำเสน่ห์มาให้ด้วย เสน่ห์ความเมตตามหานิยมความ Devil เนี่ยอย่าไปตีความในทางร้าย Devil เป็นไพ่ไม่ดีไม่ร้ายทายดีก็ได้คือเสน่ห์ทายร้ายก็ได้ว่าเป็นความลุ่มหลงมัวเมาขึ้นอยู่กับว่าเราควบคุม Devil หรือให้ Devil ควบคุมเรา ถ้าเราควบคุม Devil ได้เราจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆใครก็อยากเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู ใครก็แล้วแต่ชื่นชมอยากเข้าหาแบบนี้เสน่ห์ดึงดูดทางเพศก็ได้สำหรับคนที่อยากมีคู่มีอะไรอันนี้มองในแง่ดีไม่ได้ทะลึ่งนะแต่ถ้าเป็นปล่อยให้ Devil ครอบงำเราเนี่ยใช้ชีวิตประมาทเราก็จะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมาในตัณหาราคะกามารมณ์เลือกให้ดีว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนคุณเลือกได้ แต่พลังงานกองนี้ใบแวดล้อมดีเราทายดี คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้น อาจจะไม่ถึงขั้นโด่งดังทะลุฟ้านะ แต่ก็ไม่แน่นะคนเราอย่าประมาทตัวเองบางทีสิ่งที่คุณทำอาจจะไปเข้าตาคนจำนวนมาก แล้วก็อยู่ดีๆบูมชีวิตโด่งดังชั่วข้ามคืนในทางที่ดีได้เลย ย้ำว่าในทางที่ดีเพราะไพ่แวดล้อมดี ท่านที่ทำงานด้านนี้อยู่แล้วต้องการชื่อเสียงอยู่แล้ว เผยแพร่ผลงานอยู่แล้ว เช่นนักศิลปะนักร้องนักพูด นักแสดงอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังไต่เต้าไต่ระดับอยู่ มีโอกาสที่คุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นในชั่วข้ามคืน หรืออย่างน้อยค่อยๆโตก็ยังได้อะแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับ แต่เอาว่าชื่อเสียงมาแน่นอนเสน่ห์มาพ่วงมาด้วยไม่ใช่ชื่อเสียงอย่างเดียว มีเสน่ห์ด้วย แต่ก็อย่างที่บอกอะชื่อเสียงและเสน่ห์มันก็มาเป็นดาบสองคมมีทั้งดีและไม่ดี พอคุณเริ่มมีชื่อเสียงก็ต้องเตือนกันไว้เล็กน้อยว่าอย่าเพิ่งหลงระเริง หรือว่าอย่าเพิ่งคิดตัวเองว่าสูงส่งอะไรนี่ต้องแนะนำตรงๆไม่ได้ว่านะต้องวางตัวดีมากยิ่งขึ้นไปอีก ชื่อเสียงตามมาต้องวางตัวดีมากขึ้นไปอีก เพราะคนจะสนใจคุณมาก อยากมีคนเข้าหาคุณมาก อาจจะถึงขั้นมากคนมากความเลย คนนั้นจะเอาอย่างนั้นคนนี้จะเอาอย่างนี้แบบนี้ พยายามเข้าหาคุณพยายามมาทำตัวสนิทสนมกับคุณ ใครๆก็อยากเป็นคนสำคัญของคุณแบบนี้ อาจจะเกิดการตบตีกันในกลุ่มแฟนคลับแบบนี้ อยากเป็นคนสำคัญของคุณอะไรแบบนี้ ขอให้คุณบริหารจัดการดีๆ วางตัวให้เหมาะสม ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกันแบบนี้เป็นอันใช้ได้ในเบื้องต้น ส่วนคนที่มาชอบเราเขาจะชอบมากชอบน้อยหรือถึงขั้นคลั่ง <laughs> อะไรก็แล้วแต่เราห้ามเขาไม่ได้ แต่เราวางตัวดีๆได้ ชื่อเสียงมักจะมาด้วยความวุ่นวายก็จริงแต่ถ้าบริหารดีๆคุณสามารถเติบโตได้ในสายงานของคุณ ที่แน่ๆ เตรียมตัวเตรียมใจงานหนักแน่นอนภาระมากมายเข้ามาทั้งการงานโดยตรงสิ่งที่เกี่ยวข้องโดยอ้อม connection ความคาดหวังจากคนแวดล้อมแฟนคลับที่ดีแฟนคลับที่ประหลาดประหลาดอะไรแบบนี้จะทยอยถาโถมเข้ามาหาคุณเป็นภาระหนักอึ้งเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับกับปาฏิหาริย์การที่คุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นครั้งนี้การที่จะได้ชื่อเสียงมาในครั้งนี้และย้ำนะว่านี่คือดวงรวมไม่สามารถเกิดขึ้นกับทุกท่านนะแต่แนวโน้มไพ่มาอย่างนี้ผมต้องทายอย่างนี้โอกาสมีชื่อเสียงโอกาสรับภาระหนักมาแล้วแต่ว่าหนักแล้วรวยเอาไหมล่ะราชินีเหรียญขึ้นขนาดนี้หนักแล้วรวยเอาไหมล่ะสักครั้งในชีวิตจังหวะชีวิตมาแล้วโชคชะตามาแล้วปาฏิหาริย์มาแล้วรีบกอบโกยในวันที่ยังมีแรงอยู่กอบโกยตามกำลังอย่าโลภนะครับมีกำลังเท่าไหนทำเท่านั้นอย่าโลภและอย่านำชื่อเสียงไปใช้ในทางที่ผิดถ้าใช้ในทางที่ถูกต้องคุณจะสามารถรักษาชื่อเสียงไว้ได้ยาวๆเลยการมีชื่อเสียงว่ายากแล้วการรักษาชื่อเสียงยากกว่าแต่ผมเชื่อว่าคุณทำได้เพราะไพ่แวดล้อมดีพลังงานมาดีขนาดนี้ ชื่อเสียงมาพร้อมเงินทองมาพร้อมภาระหนักอึ้งแต่คุ้มที่จะแลกเพียงแต่ว่าก็ต้องบริหารจัดการชีวิตให้ดี balance ชีวิตดีๆ เป็นช่วงกอบโกยก็จริงแต่ว่าเราก็อย่ากอบโกยจนถึงขั้นที่ว่าเสียสุขภาพกายเสียสุขภาพจิต balance ดีๆนะทำงานอย่าง smart ต้องใช้คำว่า smart เห็นภาพรวมได้ชัดเจนมากเรียกว่างานหนักไม่กลัวเวลาพักผ่อนก็มีเวลาดูแลตัวเองก็มีอาหารการกินพักผ่อนออกกำลังกายการสงบจิตสงบใจฝึกสมาธิทำบุญทำทานทำกุศลเสริมบารมีต่อบุญตัวเองอะไรว่าไปเรียกว่าทำทุกอย่างให้เหมือนชีวิตปกติอะต่อให้คุณมีชื่อเสียงขึ้นมาขนาดไหนเป็นที่รู้จักมากขนาดไหนแต่ถ้าคุณวางตัวดีๆได้ทำตัวค่อนข้างเรียบง่ายสบายๆไม่ได้ เชิดหยิ่งอะไรขึ้นมาแบบนะบางคนมีชื่อเสียงปุ๊บเริ่มหยิ่งไม่ได้ว่านะมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมหรือนำชื่อเสียงไปใช้ในทางที่ผิดแบบนี้มันมีในสังคมจริงๆคุณดูพวกเขาเหล่านั้นเป็นตัวอย่างแล้วอย่าไปทำคุณวางตัวดีๆทำสิ่งที่ถูกต้องสร้างความสุขให้แก่ผู้คนสร้างผลงานดีๆให้คนมาชื่นชมและบริหารจัดการชีวิต balance ชีวิตตัวเองดีๆในที่สุดแล้วทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งชื่อเสียงเงินทองแฟนคลับ FC อะไรแม้แต่งานที่หนักหนาเนี่ยคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะคุณ balance ชีวิตดีงานหนักไม่ต้องไปกลัวถ้าเราพักผ่อนเพียงพอถ้าเราดูแลสุขภาพอย่างดีเราเรียกว่ารัดกุมนะใช้ชีวิตรัดกุมความสุขจะค่อนข้างยั่งยืนอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ชื่อเสียงหามาได้ยากกว่าจะได้มายากแต่การรักษาไว้ยากกว่าแต่เชื่อว่าคุณทำได้พลังงานดีผมทายดีให้อย่างนี้เลย คุณจะมีความสุขตามอัตภาพตามกำลังแล้วแต่วาสนาบารมีแต่ละท่านไม่เท่ากัน บางคนโด่งดังเป็นที่รู้จัก10 คน100คนพันคน บางคนอาจจะมีคนรู้จักเป็นหมื่นเป็นแสน บางคนเกิดดังเปรี้ยงขึ้นมาคนรู้จักเป็นล้านไม่แน่ยอด Follow ของคุณอาจจะทะลุข้ามคืน ทะลุล้านได้เลยในบางท่านทำคอนเทนต์ปังโดนจิตโดนใจคุณผู้ชมแบบนี้ยอด Follow ทะลุล้านทะลุ10 ล้านได้ อย่าประมาทตัวเอง คนเราไม่รู้หรอกว่าเราจะโชคดีวันไหนโชคร้ายวันไหน แต่การดูดวงก็คือการ พยากรณ์ว่าแนวโน้มมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ จะได้เตรียมตัวตั้งรับ ถ้าคำทำนายดีรับไว้ชื่นใจ รับไว้เป็นแนวทางอย่าประมาท ถ้าคำทำนายไม่ค่อยถูกใจอย่าจิตตกอย่ากลัวคำทำนายผมไม่สามารถไปครอบงำชีวิตคุณได้ แต่ดูเป็นแนวทางได้ย้ำทุกครั้ง นี่คือปาฏิหาริย์ของคุณกองที่ 1 มีโอกาสได้ชื่อเสียงเงินทอง เป็นที่รู้จักนับหน้าถือตาเมตตามหานิยม เป็นที่นิยมของคนทั่วไป ประมาณนี้บริหารชีวิตการใช้ชีวิตดีๆ และใช้ชื่อเสียงในทางที่ถูก คุณสามารถพัฒนาตัวเองเติบโตยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปมีความสุขแบบยั่งยืนได้เลยครับ คุณกองที่ 1 นะ โอเค ก็ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่ 2 กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้หัวข้อ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้น่าสนใจเช่นเคยนะ คุณขอมาเราจัดให้นะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 2 คุณได้ไพ่ Death ไม่ต้องกลัว Death Death มาบอกอะไรไพ่แวดล้อมดีคุณไม่ต้องกลัว Death The Hangman สิ่งที่ยืดเยื้อในอดีตหรือเปล่านะนี่ไง สุดยอดเลย The Sun The Sun ประกบดีแน่นอน เดี๋ยวมาขยายความทีเดียวThe Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองอยู่ไม่ต้องห่วง The Fool The Fool มาบอกอะไร เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับสี่ดาบ Four of Swords ไม่ต้องกลัวดาบนะเจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles และก็ปิดท้ายด้วย Judgment ดีงาม คุณกองที่ 2 นี้พลังงานถือว่าดี แม้จะมีไพ่ Death ออกมามี Hangman คุณไม่ต้องกลัว ไพ่เหล่านี้ออกมาบอกอะไรคุณเดี๋ยวมาขยายความกัน คุณกองที่ 2 ความ Death นี่ผม เห็นพลังงานแล้วว่าเพ่งเล็งไปในเรื่องของสุขภาพชัดเจนมาก อย่างที่ 1 สุขภาพ หรืออย่างที่ 2 ความผิดหวังใด ๆ ในอดีต ความ Death นี่คุณไม่ต้องไปกลัว บางคนไปเปิดหาความหมายไพ่ในอินเทอร์เน็ตแล้วไปเจอความหมายแล้วใจคอไม่ดี Death ความตายอะไรแบบนี้ไม่ใช่ คือมันถูกส่วนหนึ่งแต่ว่า Death ต้องดูบริบทนะ อันนี้ผมให้เกร็ดความรู้ไว้ Death ออกมาแต่ไพ่แวดล้อมดีอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณมีเหตุการณ์ใดที่เคยผิดหวังเสียใจ หรือแม้แต่เรื่องสุขภาพเกี่ยวกับความเป็นความตายก็เรียกว่าอาจจะเคยเฉียดตายมาขออนุญาตนะพูดตรงๆเลยบางท่านเคยเจอเรื่องเกือบถึงชีวิตแต่รอดมาได้แบบนี้นี่คือ Death ได้อย่างหนึ่งหรือ การเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อ่ะเหมือนบางทีเหตุการณ์เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงานเปลี่ยนสังคมแล้วเหมือนได้ชีวิตใหม่แบบนี้ก็เป็น Death ได้เช่นกัน แต่ใบนี้ผมเพ่งเล็งไปที่เรื่องสุขภาพ ท่านที่สุขภาพมีปัญหาสุขภาพยืดเยื้อยาวนานมานี่ไง Death กับ Hanged Man ท่านที่มีปัญหาสุขภาพยืดเยื้อยาวนานมา หรือมีความผิดพลาดมีความผิดหวังใด ๆ ที่ยืดเยื้อรอคอยมานานไม่รู้ผลสักที ปาฏิหาริย์กำลังมาแล้ว The Sun ยืนยัน The Sun และ Hierophant ยืนยัน The Sun เป็นไพ่ใบที่ดีที่สุดใบหนึ่งในสำรับเป็นไพ่ใหญ่สำคัญเลยนะ ท่านที่ดูไพ่ทาโร่เป็นประจำจะรู้ดีว่า The Sun มานี่คือความสว่างไสวความสุขความสมหวังทั้งปวง แถมมี Hierophant มาประกบอีกสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลอยู่ ไม่ต้องกังวลเลยคุณกองที่หนึ่งนี้ในกรณีแรกนะ ที่ผมเพ่งเล็งไปที่เรื่องสุขภาพทายอย่างแรกว่า ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพเรื้อรังมายาวนานนะ คุณจะดีขึ้นคลี่คลายหายป่วยนี่คือปาฏิหาริย์อย่างที่หนึ่งทายให้อย่างนี้เลยฟันธงเลย แต่อย่างที่บอกเสมอนะ การดูดวงดูเป็นแนวทางดูเป็นความสุขทางใจเป็นกำลังใจ ถ้าป่วยใจมาหาหมอดูได้ แต่ถ้าป่วยกาย ถ้าร่างกายยังคงเจ็บป่วยให้ไปพบแพทย์ แพทย์เฉพาะทางที่คุณเป็นอยู่ การดูดวงแม้จะบอกว่าสุขภาพคุณจะดีขึ้น มีปาฏิหาริย์บางอย่างทำให้คุณสุขภาพแข็งแรงขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ดวงดีมีปาฏิหาริย์ทำให้สุขภาพคลี่คลายอะไรแบบนี้นี่คือดวงที่ควรจะเป็น แต่ไม่สามารถตรงทุกท่านและอย่าไปประมาทว่าเฮ้ย อภิมอสทายดีแล้วดวงดีแล้วสุขภาพดีแล้วเดี๋ยวก็หายอย่าประมาทตามดวงคุณควรจะสุขภาพดีขึ้น แต่ในทางปฏิบัติถ้ามันยังไม่ดีพบแพทย์ ถ้ามันมีอาการแปลกๆที่ไม่เคยเป็นพบแพทย์นะครับ ไปตรวจเฉพาะทางให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แยกแยะนะดวงส่วนดวงชีวิตจริงส่วนหนึ่งในทางปฏิบัติส่วนหนึ่ง ดูดวงเป็นแนวทางเท่านั้นเอาไปกันต่อ กรณีที่หนึ่งดังกล่าวเน้นเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพที่เรื้อรังมาคุณจะมีโอกาสดีขึ้น หากไม่ใช่เรื่องสุขภาพ ถ้าคุณสุขภาพดีอยู่แล้ว Death นี่ผมทายเป็นเรื่องของการรอคอยความเปลี่ยนแปลง การรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าอาจจะลุ้นการเปลี่ยนแปลงอยู่อยากเปลี่ยนที่อยู่อาศัย เปลี่ยนงานหรือลุ้นโปรเจกต์ใดๆอยู่ที่รอคอยมายาวนาน ความ Hanged Man การันตีได้ว่ามันยืดเยื้อมานาน คุณจะได้รับทางสว่าง เรียกว่า The Sun มาในทางสว่างชัดเจน Hierophant ประกบอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง รอคอยอะไรอยู่คุณจะได้นะ ย้ำเลยนะ กรณีที่ 1 ถ้าสุขภาพย่ำแย่อยู่ มีโอกาสหาย มีโอกาสเจอหมอดี ดูดวงดีแล้วไปพบแพทย์ด้วยอย่าลืม 2. การรอคอยใดๆที่คาดหวังอยากได้อยากเปลี่ยนแปลง อยากได้ชีวิตใหม่คุณจะได้ แต่ก็ต้องเตือนกันตรงๆว่าถึงจะดวงดีขนาด The Sun ออกมากับ Hierophant ขนาดนี้นะ ดวงดีขนาดนี้โอกาสสมหวังสูงมากขนาดนี้ แต่ระวังไว้นิดนึง ต้องติงไว้ก่อนล่วงหน้า ถ้าสมหวังแล้วอย่าประมาท คุณมีโอกาสสมหวังมีโอกาสที่จะมีความสุขล้านลาได้เต็มที่ตามความ The Fool แต่ The Fool มีข้อเสียอย่างเดียวที่ต้องเตือนทุกครั้งคือ มีความสุขก็จริง แต่มีความสุขอยู่ริมหน้าผาตามภาพเลยประมาท เพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตเตือนตรงๆตามหน้าไพ่ไม่ได้ว่านะ ถ้าสมหวังแล้วมีความสุขแล้วสุขภาพดีขึ้นแล้ว หรือแม้แต่อยากได้อะไรแล้วสมหวังตามต้องการอย่าประมาท ทุกสิ่งในชีวิตเราล้วนไม่ใช่เรื่องถาวร ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปมีทุกข์มีสุขสลับกันไป ช่วงไหนทุกข์เราก็ผ่านมาได้แล้ว พอมีความสุขก็อย่าลันลาเกินไป เผื่อใจไว้บ้าง เผื่อในอนาคต มันอาจจะมีความทุกข์ใหม่ๆเข้ามาอีก หมุนเวียนสลับกันไป คุณไม่ต้องกังวล ถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างปกติสุขนะเนี่ยถ้าคุณมีความสุขแบบพอดีพอดี คุณจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ถ้าคุณมีความสุขละลาปาร์ตี้ happy เกินไปจนเกิดความประมาทใช้ชีวิตประมาทอาจจะเกิดความเครียดขึ้นได้ มีสี่ดาบมาเตือน ระวังที่เขาบอกว่ารักสนุกจะทุกข์ถนัดประมาณนี้ ดวงดีแล้วต้องไม่ประมาทด้วยนะครับ ประมาณนี้ แต่ผมเชื่อว่าคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ปาฏิหาริย์ที่เกิดสิ่งดีๆครั้งนี้ จะส่งผลให้คุณได้มีความสำเร็จใดๆก็แล้วแต่สักเรื่องสองเรื่องหรือมากกว่านี้ และคุณจะเติบโตไปได้ด้วยดี ชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นทยอยเติบโตไปเรียกว่าถ้าคาดหวังความสำเร็จอยู่ คุณจะค่อยๆเติบโตโดยลำดับ ถ้าคาดหวังเรื่องสุขภาพดังกล่าว คุณจะดีขึ้นโดยลำดับ และพบหมอดีดังกล่าวประมาณนี้ ไม่ใช่อยู่ดีๆนอนแล้วหายเลยไม่ใช่นะ นั่นคุณแปลว่าคุณมีโอกาสพบแพทย์ดี พบหมอดี มีช่องทางรักษาใหม่ๆอะไรประมาณนี้ ดูดวงดีแล้วไปพบแพทย์ด้วยเรื่องสุขภาพ ในที่สุดแล้วคุณจะได้สิ่งที่ควรได้ ปาฏิหาริย์นี้ที่ต้องเรียกว่าปาฏิหาริย์เพราะคุณอาจจะเคยท้อใจหมดหวังสิ้นหวังหมดกำลังใจแล้วว่าชีวิตนี้คงไม่ได้ดีไปกว่านี้อีกแล้ว มันมีจริง ๆ ที่หลายคนหมดอาลัยตายอยากขนาดนี้ บางคนอาจคิดสั้นโดยซ้ำอย่าไปคิดอย่างนั้นมันบาป คนเราตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ยังมีหวังอยู่เสมอนะครับ เชื่อว่ามันยังมีหวังอยู่เสมอขอให้มีความเชื่อ ทุกอย่างพลิกร้ายเป็นดีพลิกดีเป็นร้ายได้หมด ไม่มีใครดวงตกตลอดชีวิต ไม่มีใครดวงดีตลอดชีวิตทุกอย่างล้วนแต่สลับกันไปขึ้นลงกันไป ตอนนี้คุณดวงดีแล้วที่เหลือคือศรัทธาศรัทธาว่ามันจะเกิดขึ้นจริง ขอให้น้อมรับสิ่งดีๆ น้อมรับดูพลังงานดีๆ แบบนี้ไว้แล้วตั้งจิตอธิษฐานให้ดีในความไม่ประมาท คิดดีทำดีได้ดีแน่นอน คุณจะได้สิ่งที่ควรได้ แต่ก็ต้องติงไว้นิดหนึ่งว่าถ้าที่ผ่านมาคุณเคยผิดพลาด หรือคุณเคยหลงผิด คุณอาจจะต้องชดใช้กรรมบางส่วนก่อน ก่อนที่คุณจะได้ดีประมาณนี้ เราดูกันตรงๆตามหน้าไพ่ไม่อวยไม่เข้าข้างกันนะครับ คุณทำดีได้ดีแน่นอน แต่ถ้าคุณเคยทำไม่ดีไว้ คุณต้องใช้กรรมนั้นก่อน จนกว่ากรรมนั้นจะคลี่คลาย จึงจะได้สิ่งดีๆเข้ามาประมาณนี้ทายให้ตามหน้าไพ่เลยนะโอเค ปาฏิหาริย์ของคุณก็ประมาณนี้ ที่ต้องเรียกว่าปาฏิหาริย์เพราะคุณคิดว่ามันคงไม่เกิดขึ้นหรอก คงไม่ได้หรอกชีวิตนี้ แต่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีความสำเร็จดังกล่าวนะครับ ปาฏิหาริย์มีจริงแน่นอน ถ้าศรัทธาถ้าเชื่อ แต่ถ้าไม่เชื่อก็ตัวใครตัวมันเนาะประมาณนี้เป็นกำลังใจให้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกอง 3 กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้น่าสนใจอีกเช่นเคย คุณขอมาเราจัดให้นะครับ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ปาฏิหาริย์มีจริงหรือไม่จริงอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาถ้าเชื่อว่ามีมันก็มี ปาฏิหาริย์ของคุณกองที่ 3 วันนี้คุณได้ไพ่อะไรบ้างมาดูกันเลย คุณกองที่ 3 คุณได้ไพ่10ถ้วย Ten of Cups โอ้โห ครอบครัวสุขสันต์แน่นอน Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมเรื่องอะไรเดี๋ยวมาขยายความกันนะ Wheel of Fortune ความโชคดีมาละ ต้องทายว่าความโชคดีเพราะไพ่แวดล้อมดี โชคชะตากำลังดีขึ้น 6 เหรียญ Six of Pentacles ความดีงามจิตเมตตาการทำบุญก็ได้ เด็กถือถ้วย Page of Cups บุตรบริวารนำโชคด้วยหรือเปล่าหรือเปล่า คบเด็กแล้วดีหรือเปล่า สามเหรียญ Three of Pentacles แล้วก็10ไม้เท้า Ten of Wands และ สุดยอด 10 เหรียญ Ten of Pentacles มาเลยครับมาดูกันคุณกองที่ 3 ปาฏิหาริย์ใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ คุณกองที่ 3 ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณโดดเด่นมากเรื่องเกี่ยวกับ ครอบครัว ความเป็นครอบครัว ตีความได้หลายอย่างปาฏิหาริย์เกี่ยวกับครอบครัวที่ผมเห็นจากไพ่แวดล้อมคือ 1 ถ้ามีปัญหาใด ๆ อยู่เกี่ยวกับครอบครัวจะคลี่คลายได้ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโดยกำเนิดคือพ่อแม่พี่น้องญาติผู้ใหญ่แบบนี้ หรือครอบครัวที่สร้างเองเช่นสามีภรรยาลูกๆ แบบนี้ได้เช่นกัน ตีความในภาพรวมได้ดังกล่าวนะครับ ปัญหาใด ๆ ที่มีอยู่ในครอบครัวจะคลี่คลายได้ หากมีคดีความหากมีปัญหาหากทะเลาะกับพี่น้องอยู่ หรือขัดแย้งใด ๆ กันในครอบครัวจะพบทางออกร่วมกันจะเจรจาได้ไกลเกลี่ยได้ หรือถ้าถึงขั้นเกิดคดีดังกล่าวจะเรียกว่าเคลียร์กันได้อะได้รับผลอันยุติธรรมอะได้รับความยุติธรรม ปกติเรื่องคดีความผมจะไม่ดูให้ เพราะว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องมากเกินไป และมีความสลับซับซ้อน ซึ่งเราไม่อาจไปก้าวล่วงดวงท่านอื่นได้นะครับ การดูดวงดูดวงตัวท่านเองเท่านั้น เรื่องคดีความนี่คนเกี่ยวข้องเยอะเกินไปเราจะไม่เจาะให้นะครับ รวมถึงท่านที่จะมาดูดวงส่วนตัวกับผมนะ ผมไม่ดูเรื่องคดีความให้นะ บอกไว้ก่อนเลย แต่ถ้าเป็นดวงเรื่องอื่นๆของตัวท่านเองที่ไม่มีบุคคลที่ 3 4 5 ดูได้เราจะไม่เจาะดวงคนอื่นซี้ซั้วนะครับ จะได้รับความยุติธรรมแล้วยังไงต่อ ช่วงนี้เป็นช่วงดวงดีขาขึ้นปาฏิหาริย์มีจริงปาฏิหาริย์มาแน่นอน ปาฏิหาริย์มีจริงไหมอยู่ที่ความเชื่อดังกล่าวอยู่ที่ความศรัทธาอย่างที่ผมกล่าวไปแล้ว ถ้าคุณศรัทธาว่ามีจริงมันก็เกิด แต่ถ้าคุณไม่เชื่อยังไงมันก็ไม่เกิดประมาณนี้ทายให้อย่างนี้เลย แต่ตอนนี้ไพ่ขนาดนี้ออกมา Wheel of Fortune ดวงดีแล้ว ปาฏิหาริย์มาแน่นอนโดดเด่นที่เรื่องครอบครัวดังกล่าว มีโอกาสที่นะโยงไปถึงเรื่องถ้ามีความขัดแย้งในครอบครัวจะคลี่คลายได้รับความยุติธรรมถ้ามีคดีความจะเคลียร์ได้แล้วก็ มีโอกาสที่จะฟื้นฟูสภาพจิตใจฟื้นฟูทำบุญร่วมกันมีโอกาสมีความสุขร่วมกันชวนกันไปเที่ยวแบบนี้บรรยากาศในครอบครัวจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งคุณไม่ต้องกังวลเลยถ้าใครทะเลาะกับพ่อแม่พี่น้องทะเลาะกับญาติทะเลาะกับสามีภรรยาลูกๆไม่เชื่อฟังมีปัญหาสร้างปัญหาสารพัดทุกอย่างกำลังคลี่คลายแล้วกำลังจะกลับมาเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจกันแล้วชัดเจน ถ้าลูกๆคุณดื้อลูกๆคุณมีปัญหาสร้างปัญหาเด็กๆบุตรบริวารจะกลับมาอยู่ในร่องในรอยอันควรเขาจะเริ่มตาสว่างกับสิ่งที่เคยหลงผิดเด็กบางคนติดเพื่อนเด็กบางคนไปติดสิ่งที่ไม่ควรเด็กบางคนหนีเรียนเกเรเขาจะเริ่มตาสว่างอย่างบอกไม่ถูกนี่คือปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งลูกหลานบุตรบริวารของท่านจะกลับเข้ามาอยู่ในร่องในรอยสิ่งในสิ่งอันควรมากขึ้นจะเชื่อฟังมากขึ้นว่าง่ายๆโดยที่คุณไม่ต้องพยายามเหมือนแต่ก่อนถ้าเคยทะเลาะเบาะแว้งกันตีกันแต่ก่อนต้องใช้ไม้แข็งมาตลอดตอนนี้จะเริ่มคุยกันรู้เรื่องบุตรบริวารจะกลับมาน่ารักทำตัวดีหรือตีความอีกอย่างว่าถ้าบุตรบริวารของคุณเป็นเด็กดีมาตลอดไม่เคยสร้างปัญหาช่วงนี้บุตรบริวารของคุณมีโอกาสให้โชคมีโอกาสได้โชคจากบุตรบริวารดูแลกันไปดีๆนะตอนนี้ความชีวิตครอบครัวคุณเด่นมากดังกล่าวไม่ว่าครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องหรือครอบครัวส่วนตัวสามีภรรยาได้ทั้งนั้นอยู่ในช่วงขาขึ้นค่อยๆโต จากเดิมที่เคยมีปัญหาใดมาตอนนี้กำลังเหมือนเริ่มฟื้นไม่ว่าจากปัญหาเศรษฐกิจสังคมโลกใดๆก็แล้วแต่ที่ทุกคนโดนกันทั่วหน้า มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาตอนนี้กำลังฟื้นแล้ว สิ่งที่ต้องบอกล่วงหน้าคือแม้จะเป็นช่วงดวงดีชีวิตพลิกฟื้นดีขึ้นแต่ก็แลกมาด้วยการทำงานหนักการแบกภาระเยอะหรือแม้แต่การพักผ่อนที่น้อยลงอันนี้เราเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเจอแต่ไม่ต้องกลัวการทำงานหนักอย่างสมเหตุสมผลแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยจะช่วยนำพาความมั่งคั่งมาให้คุณได้ทำงานหนักแต่รวยเอาไหมล่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำงานหนักจนล้มหมอนนอนเสื่อไม่เอานะ ทำงานหนักในที่นี้คือหนักตามกำลังภาระอาจจะมากขึ้นต้องติดต่อผู้คนมากขึ้นพูดคุยมากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นมีเรื่องให้ต้องทำมากขึ้นจดเป็นข้อๆออกมาเลย list ออกมาเลยว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นอะไรสำคัญสุดทำก่อนโดยลำดับอะไรแบบนี้หรือคุณจะมีวิธีอื่นพลิกแพลงตามความถนัดของคุณก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่เลยเอาเป็นว่าภาระที่หนักภาระที่เพิ่มขึ้นนี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้คุณมั่งคั่งขึ้น10เหรียญมาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรแบบนี้ทำนองนี้ครอบครัวคุณจะมีความสุขมากขึ้นทั้งทางกายทางใจจะมั่งคั่งขึ้นด้วยภาระหนักไม่ต้องไปกลัวนำความมั่งคั่งมาให้10เหรียญการันตีคุณจะมีความโดดเด่นในปาฏิหาริย์ในทางเกี่ยวกับการพลิกฟื้นของครอบครัวโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรมากใช้ชีวิตไปตามปกติเดี๋ยวทุกอย่างดีเองแต่ไม่ได้แปลว่าให้ประมาทนะใช้ชีวิตตามปกติแล้วทุกอย่างดีเองหมายความว่าไม่ต้องพยายามดิ้นรนไม่ต้องพยายามฝืนธรรมชาติไม่ต้องพยายามทำสิ่งที่เกินกำลังให้ทำตัวตามปกติตามกำลังเดี๋ยวทุกอย่างมีเองปาฏิหาริย์มีจริงโชคดีมาเยือนแล้ว เชื่อไม่เชื่ออยู่ที่คุณ ปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือไม่อยู่ที่ความศรัทธาของคุณ คนที่ศรัทธาคนที่เชื่อ เขาย่อมได้รับปาฏิหาริย์แล้วคนที่ได้รับปาฏิหาริย์เขาจะเชื่อสุดใจว่าปาฏิหาริย์มีจริง ส่วนท่านที่ไม่เชื่อลองเปิดใจดูสักหน่อย เราดูดวงเพื่อให้เป็นคนเหนือดวงรู้ก่อนแก้ไขได้ก่อน ไม่ใช่ว่าดูดวงแล้วมันจะต้องเกิดขึ้นแบบนี้อย่างนี้งี้พี่มอสทายอย่างนี้แล้วมันจะต้องเกิด 100% ไม่ใช่ เราดูเป็นแนวทาง มันจะมีแนวทางอย่างนี้นะ ครอบครัวจะดีใช่ไหมเราจะได้หนักนิดเบาหน่อย ลดการทะเลาะเบาะแว้งทำดีต่อกันมากขึ้น อะไรที่คนในครอบครัวไม่ชอบอะไรที่เขาไม่ชอบเราก็อย่าไปทำอะไรแบบนี้ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ดวงส่วนดวงการปฏิบัติจริงส่วนหนึ่ง เหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ เหตุการณ์เซอร์ไพรส์เกินคาดฝันอีกส่วนหนึ่ง ทุกอย่างหลอมรวมเป็นปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นได้ ตัวคุณก็มีส่วน สิ่งที่มองไม่เห็นก็มีส่วนตามความเชื่อ ถ้าเชื่อถ้าศรัทธามันจะเกิดขึ้น เอาสิครับลองดูกันสักตั้ง ชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนมากบ้างน้อยบ้าง ส่วนใครที่มาดูดวงแล้วพี่มอสทายดีแล้วบอกว่ายังไม่เห็นดีเลยดูมากี่คลิปทายดีตลอด ชีวิตยังไม่เห็นดีเลย อาจจะเป็นเพราะกรรมเก่าเยอะ วาสนายังไม่ถึงหรือแม้แต่บุญปัจจุบันยังสะสมไม่พอ ค่อยๆทำค่อยๆสะสม ค่อยๆสร้างบารมีไป ทำดีได้ดีแน่นอนเชื่อผมนะ อย่าไปเชื่อที่ใครบอกว่าโอ๊ยทำไม่ดีก็ได้ดีเยอะแยะไปอย่าไปเชื่อ คนที่ทำไม่ดีแล้วได้ดีนั่นคือเขาโดนสิ่งไม่ดีลวงตาอยู่ เป็นความเพลิดเพลินชั่วคราว เดี๋ยวในระยะยาวเขาจะโดนกรรมเช็คบิน คุณดูคนเหล่านั้นเป็นตัวอย่างไว้แล้วอย่าไปทำ ทำดีเท่านั้นถึงจะได้ดีแบบถาวรยั่งยืนนานนะครับนะอย่าไปเชื่อกับความสุขเล็กๆน้อยๆที่เป็นสิ่งลวงตาชั่วครั้งชั่วคราว อย่าไปเอา เราทำดีคิดดีทำดีเพื่อความสุขระยะยาว เป็นกำลังใจให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไว้กดไลค์กดแชร์ได้ตามอัธยาศัยเลย แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดทุกคลิปของผมก็กดกระดิ่งไว้นะ โอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ